ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับฟังรับชมทางช่องอยู่นะครับอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม พบกันตอนเย็นๆนะสิบแปดนาฬิกา แต่ก็พอมีแสงจะถ่ายทำได้นะเอาไว้ชมวันพรุ่งนี้นะคลิปนี้ มีชื่อว่าชนแล้วมานะสองเวอร์ชั่น ดูตัวเลขมันจะชนกันนะ ชนแล้วมันออกนะงวดนี้ก็ต้องออกตามที่มันชนนะ ทำให้ดูสองเวอร์ชั่นนะใช้หลักหน่วยเดินนะ อ่ะพูดให้ฟังก็คงไม่เข้าใจนอกจากตามปลายปากกาเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะตามรับชมได้ครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะเมื่อคืนนี้ฝนลงหนักนะ ดึกๆซัดมาอย่างแรงเลยครับผม ประมาณชั่วโมง ท่วมไม่ท่วมไม่รู้นะฮะเพราะว่าหลับ ฝนตกเลยหลับดีนะฮะ <coughs> ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ อ้าวชนแล้วมานะ สูตรมีชื่อว่าชนแล้วมาหนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งอาจจะมีแปดหกเจ็ดไหมนะเรามาดูกัน ชนกันเดี๋ยวทำให้ดูสองเวอร์ชันนะสีเขียวกับสีฟ้า ใช้หลักหน่วยทำนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้านี่เวอร์ชันที่หนึ่งนะอ่ะจบแล้วนะมันจะชนกันอย่างนี้ ชนกันสี่ห้าหกหลักสิบนะสอใส่ตรงนี้เลย ฝั่งนี้จะเป็นนอนะ อ่าเวอร์ชันที่สอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกก็เหมือนกันสิ ไม่เหมือนนะฮะ สี่ห้าหกเอาเจ็ดเขียนจากข้างบนลงมานะเจ็ดเขียนจากข้างล่างขึ้นไปนะเจ็ดแปดเก้า หลักสิบหลักหน่วยนะสอนอ จบแค่นี้นะฮะ อ่าจับ จับสองเวอร์ชันจะได้ตัวไหนเดี๋ยวดูจอก่อนนะ บางทีไม่โผล่สักที จับจับอ่าสี่เจ็ด ห้าแปดหกเก้า ได้สามหางนะ ทางนี้ก็สามหางเหมือนกันนี่สี่เก้าห้าแปดหกเจ็ด จับสี่เก้า ห้าแปด หกเจ็ด อ่าเข้าที่ สามหกเจ็ดนะ เข้าเม็ดนี้นะ เม็ดหกเจ็ด ที่จริงมันก็ได้หกตัวนะได้ไม่เยอะ ได้ไม่ได้ไม่เยอะนะ แต่มันมานะมาดูวันนี้จะมาตามนัดหรือไม่นะ เอาไปเร็วได้สามนาที อาเจ็ด อ่าเรามาดูเจ็ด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 หลักหน่วยนะแปดหกเจ็ดใช้เจ็ดเดินนะอ่าเวอร์ชันที่หนึ่งนะ เจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้า เวอร์ชันที่สองนะ เจ็ดแปดเก้าเหมือนกันเอาคนละสีเดี๋ยว จะไม่ปนสายตากันนะ เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองเอาสามตรงนี้นะ เวอร์ชันนี้สามอยู่บนนะเวอร์ชันนี้สามอยู่ข้างล่างนะ สาม สี่ห้า อ่าได้ตัวเลขแค่นี้นะอ่า เรามาจับกันเลยนะได้ตัวไหนสองตัวก่อนนะ ศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้า ได้แค่นี้นะ อ่าตรงนี้ ศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองสามนะ ได้หกตัวเหมือนเดิมนะ อ่าเราดูว่าจะจับสามตัวให้นะจะมาตัวไหนเจ็ดแปดเก้าใส่หลักร้อยไปเลยนะ อ่าถ้ามานะ เลขที่สวยนะ สองห้านะ เจ็ดสองห้า แปดสองห้า เก้าสองห้า มีสามชุดนะ สามชุดสามชุดสามชุด อ่าถ้าสองห้าไม่มาทางฝั่งนี้จะอยู่ที่ศูนย์ห้านะ จับสามตัว เจ็ดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้านะ นะ ให้สามตัวนะเป็นชุดบนนะ เข้าจอไหม เจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้า อ่าถ้าหากว่าถ้าจับล่างจับที่ตัวไหนนะ บนบน วิ่งที่ศูนย์หนึ่งสองนะ ศูนย์หนึ่งสองมาตัวนะสอ มุมนี้นะ สอสอนอห้าสี่สามนอห้าสี่สามนอ บนศูนย์หนึ่งสอง หาล่างเอาแปดนะ ให้จับล่างให้ด้วยนะเม็ด บนเม็ดล่างนี่เอาแปดนะ ตำแหน่งล่างอยู่ที่แปดเม็ดเดียวนะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะ แปดสามแปดสี่แปดห้า เม็ดเดียวนะ ตัวเด่นที่สุดนะ ชุดล่าง แปดศูนย์ครับผม ตัวนี้นะ เป็นชุดล่าง สำหรับชุดบนก็ บนสองห้านะ เขียนใส่ตรงไหนดีนะอ่าตรงนี้นะ บน เม็ดเดียว สองห้านะ สองห้ากับศูนย์ห้านะ เขียนลงเฉพาะสองห้าชุดสามตัวข้างล่างนี่นะ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมแปดนาที ค่ำมืดพอดีแล้วแหละนะฮะ คลิปนี้ชนแล้วต้องมานะมันชนกันนะมันชนกันเองนะ ชนอย่างนี้แหละที่มันชนนะนี่เก้าสองห้า เจ็ดสองห้าแปดสองห้าเก้าสองห้าอ่ะ ไปหยิบมาเลยนะเม็ดเดียวชอบตัวไหน ชอบนี่แหละเจ็ดสองห้าแปดสองห้าเก้าสองห้าเนี่ยสามชุดเนี่ยมันแข่งกันมา ไม่รู้จะมาชุดไหน นำตัวเลขไปจับลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะครับผม ถ้าจับบนก็สองห้าจับล่างก็แปดศูนย์ไปเลยแปดศูนย์แปดหนึ่งได้แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า อ่าจับบนก็นี่แหละศูนย์สามหนึ่งสี่สองห้าศูนย์ห้าหนึ่งสี่สองสาม ตัวที่น่าจะมานะสองห้าแต่หนึ่งสี่ก็ชนนะแต่จะมาหรือเปล่าศูนย์สามสองสาม ก็ยังเป็นตัวเลขที่ตัวเลขที่ลองๆนะแต่ตัวเด่นก็สองห้าอย่างเดียว อำลาพาจากไปแล้วไปละเก้านาทีแล้วนะจะมืดจะค่ำ ยุงก็เยอะเหลือเกิน อำลาพาจากเท่านี้นะสิ้นแสงสุดท้ายของอำเภอเพนแล้วอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กี่นาทีแล้วไม่ถึงสิบนะเก้านาที อ่ะชมบรรยากาศตอนเย็นๆกันก่อน อ่า ชุดเล็กชนนี่เขียนเอาง่ายๆนะไม่ลบไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนะ เขียนย้อนกลับไปกลับมาเนี่ยบางทีก็สามบรรทัดบางทีก็ใช้สี่บรรทัด ไม่เข้าสี่บรรทัดก็เข้าสามบรรทัดเหมือนกันนะฮะ เข้าง่ายๆนะฮะทำง่ายๆ อ่ะ ห้าสิบห้าห้าสิบหก สิบนาทีอำลาพาจากเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะครับขอบคุณเป็นพระคุณอย่างสูง ชมวันที่ยี่สิบเอ็ดก็แล้วกันนะ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้นะให้ชมแต่เช้าเลย แปดโมงเช้าไปเลยนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วอำลาพาจาก